ขอบ17
ครับ
เบอร์อะไรครับ
225
ยางในขอบ17 225หนู นี่ มา
เท่าไหร่
42ครับ
โอ้5 เส้น
5เส้น
สวัสดีค่ะทุกคนแบบพี่ๆท่านไหนที่แบบมีต้นหนามแบบ
นี่นะครับวันนี้พี่เขามาซื้อจากใน 5เส้นนะครับ
มันลอกมันแบบมันสีซีดแล้วบ้างคะตรงข้างล่างเอาตัวนี้ไปจัดได้เลยนะคะตัวนี้เป็นไมลินไทเทนะคะราคาไม่ถึง 200แดงทุกคนคือคุ้มมากแบบ
น็อตน็อตน็อต
โอ้ตัวนี้นะคะแบบให้งานแบบงานพักผ่อนตัวนี้เลยนะคะที่ตัวนี้เลย
นี่ครับจัดน็อต ตัวไหนครับ นู่นน็อตซาลาเปา
กระเป๋า
ที่สนใจก็สามารถเอาที่ตัวด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะมีหลาย
10ตัว
10 ตัว
ด้านด้วยนะคะลูกค้าสามารถเลือกดูในตะกร้าด้านล่างแชร์ได้เลยว่าไม่
เออ เอ็งเปิด ค่อยๆเปิด
นะคะ
ข้างล่าง
นะคะทำไม่ผิดนะคะใครที่สนใจก็สามารถที่ใน
สีอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
รีบวางไว้แล้ว
ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ
ยกฐานไว้ให้พี่เขาเลือกเลยก็ได้นะ ง่ายกว่า
รีบวางไว้เลย
<laughs> นี่เราพามาซื้อน็อต โอ้ตัวละ5 บาทนะครับ วันนี้10ตัวไม่แขนออกไม่ได้แล้ว ตู้จะกินแขน ไปติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะ
ว่า